มันไปขบกันหรือเปล่าว่ามันทำให้มันติดเลยอะ เนี่ย
ใช่ไปที่
ปิ้นเลยเนี่ย
เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ
เฮ้ย หยิบแหวนตัวนั้นมาดิแหวนตัวนั้นมาดิแหวนที่มึงถอดอะ
แหวนไหนวะ
แหวนเนี่ย
แหวนเสียเหรอ
เออแหวนปิ้นมันเข้าไม่
อ๋อ
สนิทอะเมื่อกี้เนี่ย
ใส่ผิดข้างเปล่า แหวนมันต้องอยู่ข้างในดิ
ที่อยู่ข้างในอะเนี่ยแล้วมันขบกันไงมันไปขบกันไงมันเลยปิ้นเลยน่ะ
เอ อ เออ
หยิบแหวนตัวนั้นเนี่ยที่มึงถอดเมื่อกี้เนี่ย
เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับตัวนี้ซักหมุนข้างเดียวนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งหมุนได้บ้างไม่ได้บ้างติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ
เอาไปไหนเอาแบ
วิธีเทสนะครับว่าตัวเฟือง ไอ
เนี่ยกูให้มึงหาตัวเนี้ยเนี่ย
ของแกนอ่ะมันเสียหรือเปล่านะครับเฟืองข้างในนะครับ เดี๋ยวใส่ดูก่อนนะ ใส่แต่นี่ดูก่อนเนี่ยมันเข้าไปข้างในไหม
เนี่ยนะ
แช่เนี่ย
เข้าสิ เนี่ย
มันต้องอยู่ข้างในเลย
เออมันอยู่ข้างในเมื่อกี้มันไปขบกันไงเนี่ยมันยาว
นี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ปิ้นเลยเนี่ย
มันจะเล็กกว่านี้นะ
เออ
รุ่นเดียวกันปะ
รุ่นเดียวกันก็เนี่ยของไอ้นี่มันรุ่นเดียวกัน
มันต้องเข้าไปอยู่ในร่องเลยนะ มันไม่ได้ติดของ
รุ่นนี้
ลองดันดูแสดงว่าตัวนี้มันหลวม ตัวนี้คือจะลอง
ลืมเข้าร่องแล้วนะลืมเข้าร่องแล้วนะไอ้ เข้าร่องแล้วนะ
นั่นแหละ จะลองเฉพาะว่าตัว ปั่นซักนะครับว่าตัวเฟืองด้านในมันเสียหรือเปล่า โดยการให้เราถอดตัว
แต่เข้าไปแล้ว
สปริงกับเฟืองปั่น แห้งนะครับออกก่อนนะครับแล้วลองแค่ ใส่โมเล่ไปนะครับแล้วก็ลองแค่ระบบปั่น ซักอย่างเดียวนะครับว่ามันยังติดอยู่หรือเปล่าถ้ามันยังติดอยู่อีกนะครับแสดงว่าเป็นที่แกนนะครับต้องเปลี่ยนทั้งแกนแต่ว่า ถ้ามันไม่ติดนะครับอาจจะเป็นที่พวกเฟืองพวกนี้นะครับเฟืองกับสปริงนะครับ ก็ให้เราทำการทดลองแค่ตัวนั้นก่อนเบื้องต้นนะครับ เห็นตัวบูทหรือว่าเราขันผิดเมื่อกี้ตั้งแต่แรกไหมแบบนี้
ไม่ของแรกบากลมแต่ว่าตอนที่เราใส่ไปเราไม่ได้ยัดเข้าไปไงเราประกอบใส่เข้าไปเลยมันเลยไปขบกันมันเลยปิ้น
อ๋อ ไม่เกี่ยว กับตัวนี้นะครับ
มันเลยปิ้นมันตอนแรกมันไม่เสีย เราใส่ไปพร้อมกัน
เขี่ยอย่างเดียว
เดี๋ยวลองนะครับ
อะไร นั่นมันเป็นอะไร
แกน
อะไร
อะไรของตัวนู้นหรือเปล่ากูบอกให้มึงแยกเก็บไป
เนี่ยเขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างเดียวอะ
ไป
เขี่ยเขี่ยอย่างเดียวอะ
หยดมันได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ลองน้ำเปล่าใช่ไหม
ลองตรงนี้ก็ได้ดิ สายไฟเบอร์
ยกที่เดิมยกที่เดิม
ขอบคุณครับผม
ลอง ลองน้ำเปล่าได้ปะไม่ได้เหรอ มันต้องลองนานๆใช่ไหม พอลอง
ใช่ใช่
มันต้องใส่น้ำลงไง
ครับผมครับผม ครับผม
นี่เลยวันนี้เลย
เขามาสองเครื่องแล้วไอ้เนี่ยเครื่องนี้เอาให้ไวเลย
ตั้งแต่เมื่อวานด้วย
งานเข้ามาแล้ว โอ้ยผักทั่ว
ตัวนี้ กำลังลงคาถานะครับซ่อมเสร็จก็ต้องลงคาถาหน่อย <laughs> ใส่ของขลังครับ <laughs> ลนเทียน กำลังลองซักนะครับ น่าจะได้นะแต่มันต้องดูด้วยนะ
มันเกี่ยวกับปั่นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ปั่นอ่ะ
ใช่ถ้าตัวสปริงตัวอะไรมันเสียมันก็ติด ดูก่อนเปอร์เซ็นต์ได้สูงมากเลย
งานต้องเปิดสปริงเหรอ
ติดไหม ก็ขัดใส่เฟืองให้ดูหน่อยมาทำ ดูก่อน
มันเป็นแล้วถ้ามันเป็นแล้วเมื่อวานนี้แป๊บเดียวเอง
ใจเย็นมันเย็นเดี๋ยวจักระดุกเลยตั้งเลย
ต้องรอดูนะครับจังหวะ
เฮ้ยตกลงนี่นะเอามาขัดกันหรือยังไงเนี่ยเฮีย
ฮะเฟืองเหรอ
ใจเย็นๆดิก็พัฒนาใจเย็นๆเลยเด็ก
ดูไปก่อนสักหนึ่งรอบนะสองรอบ
เฮ้ยเปิดเดียว กว่าเกือบ
ตอนนี้ถอดเฟือง ปั่นแห้งกับ ตัวสปริงออกนะครับเพื่อลองโหมดซักนะครับว่าตัว เฟืองด้านในแกนมันจะยังใช้ได้หรือเปล่า ข้างใน ปกติหมุนขวาจะติดนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีเทสว่าตัว เฟืองเสียหรือว่าตัวสปริง กับเฟืองด้านนอก เสียหรือว่าหลวม หรือว่าหลุดล็อกไม่ได้ดูด้วยว่าหลุดล็อกหลวมอะไรหรือเปล่า
เราจอด
จอดเดียว
ไม่จอดฝั่งนู้นนะ
ถ้ารถไปจอดบอกให้เอาไปจอดฝั่งนู้น
เออ ไม่เขาสิ
น่าจะได้นะครับ เปลี่ยนเฟืองมัน อ่ะถอดทิ้งเลยถอดเฟืองออก เข็นไปหน้าหน่อยก็ได้ไม่เชื่อ
อ้าวยังอีกยัง ยัง
ล็อกมั่งล็อกมั่ง จอดไหม ดึงไม่ได้ต้องกดด้วย กดด้วยกด สองมือใช้งอนเรีย โยนตรงนั้นเลย น่าจะได้แล้วนะครับ ล็อกเลย มันไหลอ่ะ ดึงเบรกอ่ะ ดึงเบรก <laughs> เออ น่าจะได้นะ
อืม
จะลองไปเลยหนึ่งน้ำ
เออลองนานๆไปเลย ร้อยมันปั่นไปด้วยมันไม่ปั่นไหมปั่นไหมเนี่ย ปั่นไหม
ปั่นไม่ได้ ตัวนี้เป็นเฟืองปั่นแห้งนะครับ ก็สปริง ตัวนี้อาจจะมีปัญหา อาจจะติด อาจจะอะไรนะครับ อาจจะหลุดล็อกก็ได้นะ หรือไม่เฟืองก็สึกเกิน ก็ลองหาตัวอื่นมาใส่ก็ได้ มีขายนะครับพวกนี้สปริงกับเฟืองเนี่ย ถ้าซื้อใหม่นะครับ แล้วมาก็ใช้ ตัวของเก่าก็ได้ น่าจะได้ เดี๋ยวให้ดูว่ามันตัวตรงไหนเนาะ ตัวเฟือง โอเค นี่นะครับ มันจะเป็นเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเฟืองตัวนี้ล็อกไม่ดีนะครับ มันก็ถอยยากนะ ยาว รถเข้านะครับ ก็บ้านค่อนข้าง สั้นเนาะเอาฟองลง ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเฟืองสปริงตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวแกน ด้านในนะครับ
คือมันเท่ากันเลย
แล้วก็ ตัวนี้อ่อนก็มี ตัวนี้อ่อนก็เกี่ยวเนี่ย สปริงเนี่ยต้องไปดู ตัวโยกตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้คือเป็นการเทสว่าเป็นกับชุดเฟืองปั่นชุดตรงนี้ แต่ว่าเป็นที่เฟืองด้านในมัน ปีนเกลียวกันนะครับ ก็ให้เทสด้วยการถอดชุดนี้ออกก่อน แล้วก็ลองใช้ชุดปั่นนะครับ ถ้ามันหมุนได้นะครับ แสดงว่าตัวแกนไม่เสียนะครับ จะเสียชุดด้านนอก โอเคครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ใครส่งเขา